สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Messagetarotbyta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าคนราศีกุมจะสบายดีนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องไม่คาดคิดในเดือนมีนาคมที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขอเช็คพลังงานคนราศีกุมหน่อยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเป็นคนอยู่ในศีลธรรมค่ะ ช่วงนี้นั่งสมาธิสวดมนต์บ่อยไหมคะ เหมือนกับ ตอนเนี้ย คุณใช้ชีวิต ไปวันๆไหมคะ หมายความว่าไม่ไปวันๆในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าใช้ชีวิตแบบไม่มีความหมายไปวันๆ แต่คุณใช้ชีวิตแบบที่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงเอง ฉันแค่อยู่ในการทำความดี อยู่ในศีลธรรม ไม่ได้ทำผิดกฎ ไม่ได้ทำผิดประเพณีหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ เหมือนกับคุณอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต อาจจะเป็นความคิดนะคะ หรือตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องอื่นๆก็ได้ เกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับภรรยา เกี่ยวกับสามี หรือคนในครอบครัว หรือว่าคุณแม่ แล้วมันกลายเป็นว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเออ หรือว่าฉันไปเหมือนกับคุณเป็นห่วงใครสักคนหนึ่งมากๆอ่ะ แล้วมันกลายเป็นว่าเขาเหล่านั้นบางคนอ่ะไม่เข้าใจ แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่าเราไปยุ่งกับชีวิตเขามากเกินไปไหม ถอยออกมาดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะ คุณอาจจะเฝ้ามองดูใครสักคนหนึ่งเติบโตอยู่อะ หรือว่าเฝ้ามองดูถึงแม้ว่าคุณจะเป็นห่วงเขาเนี่ย แต่คุณจะไม่เข้าไป บังคับให้เขาทำอะไรอะ แต่จะมองออกมาแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะค่ะ ดูห่างๆ แล้วก็ เฝ้าดูอยู่ตรงนี้ รอให้คำปรึกษาอยู่ตรงนี้นะ อย่างเงี้ยค่ะ อืม คุณเหมือนกับจะไม่ จะปล่อยวางมากขึ้นน่ะ จะไม่ไป กดดันน่ะ คนที่คุณเป็นห่วงอะ แต่จะให้เขาได้เรียนรู้เองอะ เออ อันนี้คือพลังงานที่ตารู้สึกแบบนั้น หรือมันมีอาจจะมีบางอย่างก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับตัวบุคคลเนาะ อาจจะมีบางอย่างที่คุณรออยู่ คุณรอให้มันเกิดขึ้น แต่คุณไม่ได้รอแบบ มันต้องเดี๋ยวนี้สิ มันต้องเกิดขึ้นตอนนี้สิ แต่ คุณรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันมีช่วงเวลาของมันอะ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเอง เดี๋ยวมันก็ไปเอง ถ้าฉันจะได้เดี๋ยวฉันก็ได้มันเอง ถ้ามันใช่ของฉันเดี๋ยวฉันก็ได้มันเอง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ที่ตารู้สึกแบบนั้น มาดูสิ เรื่องไม่คาดคิดในเดือนมีนาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ เด็กถือไม้เท้าพลิกออกมา ไปไหน คนราศีกุมจะไปไหน ย้ายงาน เดินทางบ่อยๆ ว้าว หนึ่งเหรียญขึ้นด้วยเด้อ สิบถ้วย มีโอกาสนะ ที่ ที่คุณจะย้าย ไปเริ่มงานที่ใหม่ ย้ายจังหวัด ย้ายประเทศ หรือได้รับการติดต่อสื่อสารมาได้งาน กรณีแรก เรื่องงานก่อน คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องได้ เงินเดือนเท่านี้สิ เงินเดือนของคุณมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวัง แต่คุณได้งาน อันนี้คุณอาจจะต้องเลือกว่า เฮ้ย ถ้าคุณว่างงานมาตลอดเนี่ย แล้วคุณ ได้งาน แต่ว่าเงินเดือนมันน้อยกว่าที่คุณคิดอ่ะ คุณอาจจะต้องเลือกคุณจะทำไหม หรือกรณีต่อมา คุณอาจจะได้ ถูก ลอตเตอรี่ หรือได้เงินอะไรบางอย่างมาจากโอกาสอะไรบางอย่าง แต่คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันต้องได้เท่านี้ แต่มันได้เท่าเนี้ย แต่ตาก็ต้องบอกคุณว่า อย่าไปโฟกัสจำนวน แต่ไปโฟกัสที่ว่าคุณได้ เช่น ครอบครัว คุณสนับสนุนเรื่องเงิน เท่านี้ มีเท่านี้ อะไรเงี้ยค่ะ ดีแล้ว ตาเราจะบอกว่าดีแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะได้เงินของคุณจากเส้นทางไหนสักเส้นทางหนึ่งอะค่ะ เอามาสนับสนุนคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นนะคะ เงินที่จะมา มันต้องมีเส้นทางที่เงินเข้าด้วย อยู่ๆมันจะมาไม่ได้ มันต้องมีเส้นทางให้เงินเข้า แสดงว่าคนราศีกุม สำหรับคนที่เล่นลอตเตอรี่บ่อยๆ พูดถึงคนที่เล่นลอตเตอรี่บ่อยๆก่อน คุณอาจจะเป็นคนที่ให้คนอื่นอยู่แล้ว เล่นบ่อยแล้วถูกบ่อยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ถูกลอตเตอรี่บ่อยๆอ่ะ เป็นคนที่ให้บางอย่างกับคนอื่นอยู่แล้ว โดยที่คุณซื้ออะไรเงี้ย คุณไม่คาดหวัง แล้วคุณให้ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม ทัศนคติเชิงบวก คำพูดเชิงบวก มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินน่ะ แต่คุณให้ใจเขาอะค่ะ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอะ สิ่งเนี้ย มันอาจจะมาตอบแทนคุณตามเส้นทางของการที่คุณซื้อลอตเตอรี่บ่อยๆ ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าใครที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย คุณก็จะไม่ถูกอยู่ดีนะคะ ต้องมีความเชื่อด้วย แล้วก็แบบ เป็นคนที่ให้ด้วย เพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราจะมาเอาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ มันจะไม่ประสบความสำเร็จ ทุกเรื่องเลย ฉันจะมาเอา เช่น ฉันมาทำงาน แต่ฉันไม่สนใจงาน แต่ฉันจะเอาเงิน สิ่งเนี้ย งานอันเนี้ยก็จะอยู่กับคุณไม่นาน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างนะ อาจจะไม่ใช่คนราศีกุมแต่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ มันอาจจะมีบางอย่างเรื่องเงินที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ได้ตามที่หวังเลย อย่าลืมนะทุกคน โฟกัสตรงไหนอะ สิ่งนั้นอะ เป็นเรื่องที่คุณจะส่งความอยากกลับไปบอกว่าเฮ้ย ฉันต้องได้เท่านี้สิ ฉันได้เท่านี้ไม่ได้นะ อันเนี้ยขาดแคลน แต่ถ้าคุณส่งไปว่าโอเค ฉันได้ก็คือได้ ได้เท่าไหร่ไม่สนใจแต่ฉันได้คือได้ นั่นคือความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณจะได้มีเงินไปเลี้ยงฉลองกับคนในครอบครัวแน่นอน เรื่องมรดกหรือเปล่าเนี่ย ที่ดินอะไรอย่างนี้มาดูสิ ขยาย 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 เขาบอกว่า หนึ่งดาบคือใต้สำรับ คุณเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้ที่ตาบอกใช่ไหม แต่คุณน่ะ ยังมีความคิดบางอย่างที่ เนี่ย The Devil สามดาบ เก้าดาบ กลัว คาดหวัง คิดมาก เป็นกังวล ถ้าคุณจะเป็นอย่างนี้ สิ่งที่คุณคิดในปัจจุบัน คุณจะดึงดูดมันมา ถ้าคุณยังเป็น The Devil อยู่ เป็นสามดาบอยู่ เป็นแปดดาบอยู่ มันจะดึงดูดแต่เรื่องที่ไม่ดีเข้ามา แต่ถ้าวันนี้คุณรู้ตัวละว่าเดือนมีนามันจะเกิดเรื่องไม่คาดคิด ให้คุณสู้ ถ้าถ้ามี The Devil ขึ้นมา อย่าไปยอมแพ้เขานะคะทุกคน ความคิดด้านลบที่มันผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกทุกๆสามวิอะ อย่าไปยอมแพ้เขา แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเอาชนะนะ แต่หมายความว่า อย่าให้มันครอบงำอะ โอบกอดเขาแล้วไปต่อ ก็คือ The Chariot แต่ถ้าคุณแบบ อุ๊ย ความคิดนี้ขึ้นมาแล้วมันไม่ดีอะ คุณไปหยิบมาคิดต่อ ฉันไม่ได้หรอก ฉันไม่สมหวังหรอก ฉันมันห่วย ฉันมันแย่ หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นเช่นนั้นแหละ เพราะทุกสิ่งที่คุณคิดคือตัวตนของคุณที่คุณจะได้รับนะ แล้วเมื่อไหร่ที่มีสามดาบเกิดขึ้น การผิดหวัง การโดนแทงข้างหลัง การน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกไม่ดีเนี่ย พยายามเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองของสถานการณ์นั้น ให้มันเป็นบิดมันอะ เหมือนหยิกอะ ให้มันเป็นเชิงบวกให้ได้ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนได้ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่มี safe zone ในการคิดลบมาหลายสิบปี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตคุณจะเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าคุณจะยอมแพ้ คุณก็จะแพ้ แต่ถ้าคุณไม่อ่อนแอ แล้วคุณจะลุกขึ้นสู้เนี่ย ที่ตามองเห็นนะ คนราศีกุมส่วนมาก คุณจะปล่อยให้เก้าดาบนี้กลายเป็นสิบดาบ ความรู้สึกกลัว คือสิ่งที่เราพูดหรือเล่าให้ตัวเองฟังอยู่เสมอเลย มันจริงไม่จริงไม่รู้แต่เรากลัว เวลาที่เรากลัว มันดึงดูดได้ไหว เพราะเรารู้สึกค่ะ กฎแรงดึงดูด คือเรารู้สึกอะไร เราได้แบบนั้น ตัวตนเราเป็นยังไง เราได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องแบบปกติมากเลยที่ อ่า พลังงานโดยรวมเนี่ย เวลามาดูคลิปเนี่ย แล้วคุณบอก เฮ้ย จะถูกหวยอย่างเงี้ย แต่กับบางมุมบางคนที่ไม่ได้เชื่อค่ะ ไม่เคยเชื่อเลย มันก็ไม่ถูก เพราะคุณไม่ได้รู้สึก แต่กับบางคนเขารู้สึกมาตลอด ว่าฉันถูกไปแล้ว เขาจึงถูก ชีวิตของเราเกิดมาเนี่ย อยู่ที่ความเชื่อของทุกๆคนเลย คุณเชื่อ คุณรู้สึกแบบไหน คุณได้แบบนั้น แล้วตามองเห็นว่าเก้าดาบจบแล้วจ้า กดกระดุ่งเบาๆนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่า จริงๆท่านก็ช่วยเหลือคุณมาตลอดนะ คุณไม่เคยอยู่ในจุดที่ผ่านไปไม่ได้เลยนะ คุณผ่านมันมาได้เสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านก็จะอยู่แบบนั้นแหละ แต่เวลาที่คุณเจอกับเรื่องไม่ดีอะ จงมอง จงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้ ทำไมถึงมีคนที่สามารถที่จะมองเรื่องที่มันไม่ดี ให้กลายเป็นด้านที่ดีได้นะ เพราะเขา ฝึก แล้วสุดท้ายคุณจะเป็นหนึ่งดาบ ทุกเรื่องคนราศีกุมภ์จะเอาชนะ มันได้แน่นอนนะคะ มาลงลึกเรื่องงานคนราศีกุมภ์ในเดือนมีนากันหน่อยค่ะ เนี่ย แสดงว่าหนึ่งเหรียญเป็นเรื่องงาน บางคนได้ไปเริ่มงานที่ใหม่ แต่คุณอาจจะคิดมากว่า เฮ้ย ฉันจะไหวเหรอ ฉันจะได้เหรอ ปล่อยไอ้ความคิด เนี่ยค่ะ คุณเติบโตมาตั้งเท่านี้แล้วอะ หมายถึงว่า ใดๆ คืออาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะฝีมือ การเกลา ความรู้ในตัวของคุณ การเพิ่มศักยภาพอะไรตั้งเยอะแยะละ ทำไมคุณจะทำไม่ได้ คุณทำได้อยู่แล้ว บางคนได้โอกาสดีๆ คือเรื่องงาน เนี่ย เป็นที่ยอมรับในหมู่คนอื่นๆ เป็น จุดที่คุณได้เหมือนกับ อาจจะมีการที่คุณได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่โปรเจกต์เนี้ยมันทำชื่อเสียงให้กับคุณ คุณจะเป็นคนที่ เนี่ย สมมติคิงถือดาบอะ เป็นตัวคุณเองก็ได้ หรือเป็นหัวหน้าคุณก็ได้ ถ้าเป็นหัวหน้าคุณน่ะ เขาจะยอมรับในตัวคุณ ถ้าเป็นตัวของคุณเองอะ คุณเป็นคิงถือดาบ คุณไม่ใช่ก้าวไม้เท้าที่แบบ จะต้องมาคิดมากอีกต่อไป แต่จงรู้ว่าตัวเองอะฉลาดและมีความรู้เยอะแค่ไหนนะคะ เรื่องงานดีนะคะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ บางคนได้ย้ายงาน บางคนได้เริ่มงานนะคะ ยินดีด้วยค่ะ เรื่องความรักใครก็ได้ค่ะ ของคนราศีกุมค่ะ เนี่ย ที่ตาบอกเมื่อกี้ใช่ไหม The Devil The Hangman The World อืม ความรักให้ดูดีๆสำหรับคนที่ยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ดูดูกันไปก่อนนะคะ ดูดูกันไปก่อน หรือบางคนอาจจะไปหลงไหลใครสักคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะ ก็ ติดใจอะไรเงี้ย หลงไหลอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันถูกต้องมันโอเค ถ้ามันไม่ถูกต้องก็ต้องดูด้วยนะคะ ในบางเรื่องนะ หรือ มันอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะรอการเดินทางมาของคนต่างประเทศอะ แล้วคุณก็รออยู่ คุณรอจนคุณเลิกรอแล้วสำหรับบางคนนะคะ ก็ความรักก็ยังดูนิ่งๆอยู่ บางคนที่มีคู่แล้วคบกันแล้วเนี่ย เป็นไปได้ว่าอาจจะมีบางเรื่องที่ คุณไม่ค่อยชอบใจอีกคนนึงมากนักอะค่ะ แต่คุณก็จะนิ่ง แต่ไอ้ความนิ่งตรงเนี้ยตาไม่รู้ว่าคุณนิ่งแล้วคุณทุกข์ไหม หรือคุณนิ่งแล้วคุณไม่ทุกข์ ถ้าคุณทุกข์อะค่ะ เราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เนาะ เราเปลี่ยนแปลงได้ที่ตัวเอง ถ้าเรายังรู้สึกไม่ดีกับใคร แสดงว่าเรายังมีรักแบบมีเงื่อนไขกับคนคนนั้นนะคะ เปลี่ยนที่เราไม่ได้เปลี่ยนที่เขานั่นเองค่ะ อืม ส่วนคนไม่ชัดเจนก็ดูๆกันไปก่อนนะคะ อาจจะมีคนมาติดพันคุณก็ได้นะ ถ้าคนที่แบบมีเสน่ห์อ่ะ เออ หมายถึงว่าไม่ใช่ถ้า ไม่ใช่ถ้าคนที่แบบมีเสน่ห์ หมายถึงว่าคุณจะมีเสน่ห์ในเดือนมีนาคมนะคะ คนราศีกุม อาจจะมีคนมาติดพันคุณอ่ะ ก็นิ่งๆเข้าไว้นะคะ สวย สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆก็แล้วแต่ ขอดูเรื่องเงินจ้ะ ได้เงินเนี่ย จากสิ่งที่คุณกำลังหาความรู้อยู่ จากสิ่งที่คุณเหนื่อยอยู่ คุณอาจจะไปเถียงกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณก็ได้ ได้เงินมา เออ เนี่ย คุณจะได้เงินมาใช้นะคะ หรือแบบเขาบอกว่าเอออย่าไปคิดมากเรื่องเงินเลย เธอมีอยู่แล้ว เธอไม่ได้ขาดอะไร แล้วก็สามเหรียญน่ะ ถ้าคุณบอกว่าเออถ้าคุณ คุณมีเพื่อนที่ดีเนี่ย เพื่อนๆก็จะคอย support คุณอยู่แล้ว ในเวลาที่คุณไม่มี แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่เพื่อนในโลกเนี้ยค่ะ อาจจะหมายความว่า higher self ของคุณหรือเพื่อนดีๆที่คุณมองไม่เห็นน่ะ เขาไม่ให้คุณเป็นอะไรไปหรอก เรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่แค่ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ไปในทิศทางที่มันดี แล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นๆมันก็จะดีตามมานั่นเองนะคะ มาดูเรื่องของ บทสรุป คนราศีกุมค่ะ แปดถ้วย บางคนออกจากงาน บางคนได้เดิน เริ่มต้นผจญภัยอะไรใหม่ๆ บางคนเริ่มงานใหม่ บางคนถึงเวลาตัดสินใจเนี่ย อะไรสักอย่างในชีวิตนะคะ ก็ ท่องไว้ว่าคุณคือ The Empress คุณคือจักรพรรดินี คุณคือความอุดมสมบูรณ์บนโลกนี้ คุณคือสิ่งที่ อ่า ไป อยู่ตรงไหนก็รอดอ่ะ คุณไม่มีวันตาย หมายความว่า จริงๆชีวิตเราก็ ดวงจิตเราอ่ะ ไม่มีวันตายอยู่แล้วนะคะ เป็นความเชื่อนะ ไม่ว่าคุณจะพลาด ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจหรือว่าไม่มั่นใจอะไรอ่ะ ขอให้คุณจงเชื่อใจ ตัวเองเยอะๆ ว่าถ้าคุณทำหรือเดินทางด้วยใจอ่ะ เดินทางด้วยความรู้สึกอ่ะ นั่นคือเส้นทางที่ใช่แล้ว นั่นเองค่ะ แล้วไพ่แนะนำ โปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี ไพ่แนะนำ ให้คิดแบบนั้น รักตัวเองเยอะๆ รักตัวเองเยอะๆนี่หมายความว่าไง กล้าปฏิเสธคนอื่นบ้าง กล้าที่จะ เลิกเกรงใจคนอื่นบ้าง กล้าที่จะให้เกียรติตัวเอง เอาตัวเองไว้ก่อนบ้าง นะคะ แล้วก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินน่ะ คุณมั่นคงอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็เริ่มอะไรที่คุณทำได้อะ เริ่มได้เลย คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณจะมี passion มี passion กับมันให้เยอะๆค่ะ ความสนุก ความสุข แล้วเดี๋ยวไอ้ความสุข ความสนุกอะ มันจะนำพาเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่างแน่นอนค่ะ ไพ่สุขีอยากจะบอกคุณ ว่าอะไรคะ เนี่ย คุณเป็นนางฟ้านะคะ เดือนหน้าคุณจะต้องเป็น นางมาร <laughs> แล้วคุณจะชนะมาร ไม่ต้องรีบนะคะ เวลาที่คุณสมมุติ เฮ้ย ฉันคิดลบไปแล้ว ฉันผิดไหม ไม่ ไม่ผิด เราคือมนุษย์นะคะ แต่อยู่ที่ว่าเราคิด หรือว่าเราปล่อยให้เขาอยู่นานแค่ไหนอะ อืม ใต้สำรับคือทุกอย่างดีขึ้น ถ้าคุณเป็นนางฟ้าตลอดเนี่ย คุณอาจจะเอาชนะมารไม่ได้ คุณอาจจะต้อง เพิ่ม กาความกล้าบางอย่างเข้าไป ในตัวเอง คุณถึงจะเอาชนะมารได้ รวมถึงคุณเป็นคนที่สังคมต้องการ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องการตัวเองด้วย คุณมีคุณค่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องว่ากล่าวตัวเองถ้าทำอะไรผิดไปบ้าง มันเป็นสิ่งที่คุณเผลอไปไม่เป็นไร แล้วไพ่ใบนี้คือ ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ในเดือนหน้านะ เป็นกำลังใจให้คนราศีกุมภ์ทุกๆคนเลยค่ะ ขอให้คุณมีความสุข ขอให้คุณสมปรารถนา แล้วก็เฮงเฮงปังปังรวยๆนั่นเองนะคะ วันนี้ตาไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Messagetarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ